ก็ได้บางโคนไปซื้อตรงนู้นมาพี่ เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย อืมแปดสิบบาทดีกว่าแล้วพี่
โอเค
นี่แปดสิบบาทนี่หกสิบเก้าไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ อืม เงินสดนะครับ ทำรถอะไรพี่
รถไอ้
มันเป็นวิบากไง
ไม่
นี่มัน
บีเอ็มเอ็กจักรยานบีเอ็มเอ็ก
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นแบบ
เดี๋ยวก็ดูนะครับ อ๋อมันเป็นแบบจักรยาน
เนี่ย เนี่ย
อ๋อโอ้โหจักรยานแล้วก็เติมน้ำมันตรงนี้
อ่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะจับโช้คตรงนี้ไงมันจับได้ไหม
อ๋อ อ๋อได้ครับบนล่างได้หมดเลยครับ ครับผม ได้ เท่เลย นี่นะครับได้
นี่มันใส่ได้
เป็นของรถมอเตอร์ไซค์พี่ ต้องไปแปลง
แปลงเอา
ได้อยู่ครับ แปดสิบ แปดสิบกับหกสิบเก้าใช่ไหม ครับผม